นี้ โอ้เพื่อนคนเล่นด้วย อ้าว อ้าว อ้าวกูก็ติดเหมือนกันเพื่อน เออ ตัว ถ่ายรูปหน่อย ชมว่า เอาวะ ฮะ
Dude, these look bussin'. You want a brownie? You want a brownie?
บราวนี่หรือ
Beans.
ว่า ตัวอะไร เฮ้ย
Did you wash your ass today?
ฮะ
Isaac, you can't be watching this. What were you watching?
หืม
Rainbow Friend ใน Roblox Backroom Mob อัปเดต 292 ครับ Yellow EXE ไปที่เกม Madness ครับ ตรงไปเปิดประตูกลางเจอเลย Multiple Props EXE ไปที่ Theater ครับ เข้าหลังเวที เลื่อนบล็อกแดง โดดลงไปครับ เล่น Obby ทางขวามือครับ เจอเลย Science EXE ไปที่ Theater ครับ อยู่บนเวที เมื่อกี้วิ่งผ่านมาได้ยังไงนะ Red EXE ชั้น 2 ครับ วิ่งไปทางลา หยิบไม้ วิ่งไปทางข้าม
นี่ลูกแอบเอาบัตรเครดิตแม่ทำไมพี่สวยเหมือนพ่อหนูเลยอะ
หืม
คือถ้าน้องบอกว่าสวยเหมือนแม่พี่ก็จะดีใจอยู่นะ แต่พอบอกว่าสวยเหมือนพ่อนี่มันยังไงยังไงอยู่
หืม ตัวนี้นะ สวยที่ สุดในโลก
Anything I draw, I buy. Huh? Wait, anything I draw? Okay. Maybe the first thing I'll get is headless?
อืม
สวัสดีทุกคนเลย คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการสอนหา
ซา
ไอเทมในมือถือนั่นเอง เพราะว่ามีคนอยากให้สอนนะ
ไม่ชอบเลย ถ้าเอาเข้ามาใกล้ผม จะได้ถ่ายหยิบเลยให้
เมียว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  โอเคแล้วก็มาอยู่ในเกมมินตี้เวิลด์แล้วนะ